สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซียนพระหน้าตาดี Channel นะครับในรายการอย่าหาว่า
อาสอนครับ
ครับใน EP นี้ครับเราก็มีพระปิดตาอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันเป็นไงโอ๊ตไม่ได้เจอกับผู้ชมหลาย
ดีครับ
EP เลย
ตอนนี้เก่งขึ้นแล้วครับ
เก่งในด้านไหนครับดูพระเหรอ
ใส่ถุงมือครับ
เฮ้ยจริงเหรอเสียงตบมือให้โอ๊ตหน่อยครับโอ้โหเก่งเลยหัดที่หายไปนานนี่คือหัดเลย
ครับ
หัดดูพระ
หัดใส่ถุงมือครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะโอ๊ตรู้จักพิมพ์นี้ไหม
รู้จักครับ
ชื่อเต็มๆคือ
พระปิดตามหาลาภหลังหลังหลังเต่า
ใช่ครับพระปิดตามหาลาภหลังเต่านะครับก็สร้างด้วยกันเพียงแค่เนื้อเดียว
ครับ
ก็คือเป็นเนื้อใบลานนะฮะก็จะมีทั้งตะกรุด1ดอก
ครับ ครับ
2ดอกและ3ดอกเนี่ยหายาก
ครับ
มากๆเลยเป็นพิมพ์ที่เขาสำหรับแจกกรรมการ
อืม
พระรุ่นนี้จะจัดสร้างในปี 2521 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าพระรุ่นนี้เนี่ยมีความสวยงามยังไง โอเค ก็จะสังเกตดูว่าพระปิดตามหาลาภพิมพ์หลังเต่าเนี่ยนิ้วมือเนี่ยจะขึ้นเป็นลำๆอ้วนๆเลยทั้ง10นิ้วเลยนะครับบางองค์เนี่ยก็ นิ้วจะไม่นิ้วโป้งข้างซ้ายมือเราเนี่ยจะไม่ค่อยชัดนะครับเป็นจากในบล็อกโอ้ลองดูนิ้วเท้าเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเอกลักษณ์เลยคือ
ครับ
มีนิ้วเท้าแค่ข้างเดียว
อืม
ด้านล่างเนี่ยจะไม่มีนิ้วเท้าเห็นไหม
ครับ
เท้าที่อยู่ด้านล่างจะไม่มีนิ้วเท้านะแล้วก็ ตัวองค์พระเนี่ยจะได้สัดส่วนนะครับจะค่อนข้างจะป้อมป้อม
อ้วน
อ้วนๆใช่ป้อมป้อมอ้วนๆ
ๆแล้วทำไมรุ่นนี้เขาถึงเรียกว่าปิดตาหลังเต่าครับ
อ๋อนี่พลิกหลังมา แล้วลอง วางโค้งๆแบบนี้
อืม
เหมือนไหม
โค้ง
เป็นมีความโค้งมนเหมือนลายเต่า
หลังเต่าครับ
เหมือนกระดองเต่าเหมือนหลังเต่าใช่ไหมนี่แหละเป็นที่มาของคำว่าหลังเต่าแล้วก็ลักษณะของพระอย่างที่โอ๊ตเข้าใจก็คือว่าป้อมป้อมอ้วนอ้วน
ครับ
ล่ำล่ำนะครับ
อาหน่องครับแล้วอย่างสององค์นี้ทำไมถึงมีสีที่ต่างกันครับ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากโอ๊ต
ครับ
เนื่องจากว่าสององค์นี้ มีการผสมมวลสารกันคนละครกนะพระเนี่ยเวลาเขาผสมมวลสาร1ครกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะจัดสร้างได้ประมาณสักกี่องค์ก็เดาๆว่าอาจจะเป็นประมาณสักหลักร้อยองค์นะครับโดยพระหลังเต่าเนี่ยสร้างอยู่ประมาณสักรวมๆก็ประมาณสัก 5,000 องค์นะเพราะนั้นก็มีหลายครก
ครับ
หลายเนื้อหลายโซนเดี๋ยวลองสลับกันดูนะครับ อย่างองค์นี้นะครับที่ผมเปลี่ยนจากโอ๊ตมาส่องเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเนื้อออกโซนออกเทาๆ ออกอมเขียวๆนิดๆนะครับ ก็เป็นการผสมมวลสารของแต่ละครกอย่างที่บอกว่าไม่เหมือนกันแต่ว่าองค์นี้จะได้มีเกศาอยู่หลายเส้นอยู่แล้วของโอ๊ตเป็นไงเนื้อเป็นไง
เข้มครับออกสีดำทั้งองค์แล้วก็มีคราบตังอิ้วนิด
ถ้าเทียบสององค์นี้อันไหนมีเสน่ห์มากกว่ากัน
ๆอันนี้ครับ
เพราะว่า
ดู มันดูแบบไม่เหมือนใครดี
แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบเนื้อดำนะบางคนก็ชอบเนื้อที่มีที่สีสันที่แปลกออกไป
และอย่างสองโซนนี้คนนิยมโซนไหนมากกว่ากันครับ
ถ้าถามว่าความนิยมโซนไหนมากกว่ากันนะก็เป็นเนื้อดำเนื่องจากว่าเป็นเนื้อใบลานดำแล้วก็พระองค์นี้ก็จะมีความหนา
ครับ
มากกว่าองค์นั้นแต่ว่าองค์ที่โอ๊ตถือเนี่ยข้อดีคือมีเกศา
ครับ อืม
ถ้าองค์นี้มีเกศานะ ทะลุ ราคาทะลุแน่นอน
ครับและอย่างราคาเล่นหาสองโซนนี้ต่างกันเท่าไหร่ครับ
ก็เรทที่น่าจะแตกต่างกันประมาณสัก10,000 ถึง 20,000นะ10,000 ถึง 20,000เลยเพราะว่าองค์นี้ได้ความคลาสสิกคือเนื้อดำแล้วก็มีคราบต่างอิ้วขึ้นนิดๆนะแล้วก็พระนี่มีความหนาด้านหลังเนี่ยยันหลังก็ถือว่ามีความคมชัดอยู่
อืมครับ
แต่องค์นี้อย่างที่บอกว่า
มีเกศา
ได้เรื่องเกษาใช่
แต่ว่าถ้าองค์นี้มีเกศานี่ทะลุ
โอ้โหทะลุเลยองค์นี้คุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
ด้านหลังจะเป็นยันตรีนิสิงเหนะครับด้านบนเขียนคำว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านล่างเขียนคำว่าวัดประดู่ฉิมพีคุณ
อาหน่องครับแล้วคนที่นำรุ่นนี้ไปบูชาเนี่ยเขาจะมีได้รับพุทธคุณด้านไหนเป็นพิเศษครับ
อ๋อก็อย่างที่บอกว่าเป็นพระปิดตามหาลาภนะครับเพราะนั้น ก็ในเรื่องของเมตตาค้าขาย
ครับ
เมตตามหานิยม
ครับ
นะครับคำว่ามหาลาภนี่ก็โอ้โหครอบจักรวาลอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อาหน่องครับผมดูรายการเซียนดังนั่งคุย
อืม
เขาบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย
อืม
พระของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น
อืม
และอย่างรุ่นเนี้ยครับได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้พระปิดตาหลังเต่าเนี่ย
ครับ
กำลังเขาเรียกไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
นะไล่บี้กับพระปิดตากนกข้างตะกรุดคู่มาแบบกระชั้นชิดเลย
ครับ
นะครับเพราะว่ารูปทรงลักษณะพุทธศิลป์ในการออกแบบอาจจะสวยเท่ากับกนกข้างไม่ได้นะ
ครับ
มันเลยทำให้กนกข้างเนี่ยยังไงก็แพงกว่าแต่ว่าคนก็เลยหันมาสะสมพระปิดตาหลังเต่าเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าราคาอาจจะย่อมเยากว่านิดหน่อย
เพราะว่าถ้ามีบูชาเก็บไว้นี่มีอนาคตแน่นอน
ใช่ใช่เพราะว่าจำนวนการสร้างถือว่าน้อย
ครับ และอย่าง รุ่นนี้มีจุดจ่ายตังค์ตรงไหนบ้างครับป้าหน่อง
โอเคจุดจ่ายตังค์สำหรับรุ่นนี้นะในการที่อาใช้ในการพิจารณานะก็คือว่าพอหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ด้วยตามหลักสากลของพระทั่วไปนะครับต้องจำพิมพ์ให้แม่นก่อนนะครับว่าพิมพ์เป็นยังไงอย่างที่บอกว่า ด้านเท้าด้านบนเนี่ยก็จะมีเม็ดเท้าแต่เท้าด้านล่างจะไม่มีนะแล้วก็จำนิ้วมือก็คือจะสั้นๆอ้วนๆป้อมๆหน่อยนะครับตัวแขนขององค์พระหัวไหล่ก็จะมีความล่ำๆหน่อยนะครับแล้วก็พลิกมาด้านข้างทางด้าน
ครับ ครับ
ขวามือเรา
ครับ
ด้านข้างขวามือเรา นี่ส่องกล้องไปตรงขอบข้างนะจะเห็นเป็นริ้วๆริ้วๆริ้วๆที่เกิดจากขอบตัด
อืม
เห็นไหมมีเส้นขอบตัดไหมเห็นไหม
เห็นครับ
นั่นแหละอันนี้คือจุดที่พิจารณาเหมือนกัน ต้องมีทุกองค์สลับกันดูดูที่องค์นี้มีไหม อันไหนเห็นชัดกว่ากัน
องค์นู้นครับเอ้ยองค์นี้เอ้ยองค์นี้ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
นึกว่าถือองค์นั้นอยู่
ก็คืออย่างน้อยมากน้อยต้องมีแหละมีทั้งสององค์อ่ะมากน้อยต้องมีแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะก็คือด้านขอบข้างเหมือนกันแต่ทีนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายมือเราละ
ครับ ครับ
นะก็จะมีเส้นวิ่งเหมือนกันเป็นร่องรอยของการตัดจากแม่พิมพ์หรือจากบล็อกนะซึ่งก็ต้องมีมากบ้างน้อยบ้างก็ต้องมี
ครับ
จำเส้น ที่เป็นรอยตัดให้ดีนะมันจะเป็นธรรมชาติของเขาคือเส้นจะต้องไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปเป็นเส้นริ้วๆริ้วๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆองค์นั้นมีไหม
มีครับมีครับ
เราลองแลกกันดู แต่องค์นี้ก็มีแต่มีน้อยนะองค์นั้นเยอะกว่าป่ะ
เยอะกว่าเหรอ
เยอะกว่านั้นอันนี้แหละสำหรับการพิจารณาในการดูว่ามันแท้มันเก๊เนี่ยก็คือจำเนื้อจำพิมพ์จำรอยตัดด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวาที่เป็นธรรมชาติให้แม่นนี่ก็สามารถซื้อของแท้ได้แล้ว
อืม
และที่สำคัญนะโอ๊ตในการพิจารณาแท้หรือเก๊เนี่ยคือของปลอมเนี่ยเขาก็จะเอาของแท้เนี่ยไปถอดพิมพ์
ครับ ครับ
พอไปถอดพิมพ์ทุกสัดส่วนเลยก็จะเกิดความอ้วน
ครับ
หรือความที่มันเรียกพระบวมใหญ่กว่ากันนิดนึง
ครับ
คือนิ้วก็ใหญ่กว่ามือก็ใหญ่กว่าแขนก็ใหญ่กว่านิดนึงเพราะนั้นถ้าเราอ่ะเคยเห็นของจริงมาก่อนส่องของจริงอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย
ครับ
พิจารณาของเก๊ได้ง่ายขึ้น
ครับ
เหมือนเวลาเราไม่เจอเพื่อนเรานานๆไม่เจอนานๆพอมาเจออีกทีนึงยังไงก็ยังมีเขาความเดิมอยู่
ใช่ยังไงก็เรายังจำเขาได้
เราก็ยังจำเพื่อนเราได้อยู่เห็นไกลๆก็ยังรู้ว่าเนี่ยคือเพื่อนเราเพราะฉะนั้นพระก็คล้ายๆกันครับส่องนานๆส่องนานๆจนจำได้จนสนิทจนเป็นเพื่อนกับพระรุ่นนี้เราเจอของแท้เราก็รู้ว่าเนี่ยคือของแท้พอเจอของเก๊ปุ๊บก็เหมือนเพื่อนอ่ะเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเรามันก็คือเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบรายการอย่าหาว่าอาสอนตอนพระปิดตามหาลาภหลังเต่าแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทางด้านขวามือและเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางรายการเซียนพระหน้าตาดีและพบกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ